สวัสดีวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ปะวะ อ่ะ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ครับผม ก็นั่งเซตปืนนะครับผม คือ อ่า วันจันทร์ผมมีถ่ายงานกับช่อง SPD.NO หนึ่ง ครับผม ก็ อ่า เป็นคลิปนะครับผม เอา BBGUN ไปยิงกันนั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับผม อ่า คุณสไปซ์ สไปซ์ SPD.NO หนึ่ง เขาจัด เขาจะถ่ายคอนเทนต์นะ ยิง BBGUN นะครับผม อ่า หนึ่งในนั้นก็มีผมด้วยครับผม ผมก็เซตปืนอยู่นะครับผม ปืนที่ผมจะเอาไปก็คือ เอ็ม เค สิบหก กระบอกนี้นะครับผม ก็ ตอนนี้ผมแกะบอร์ดออกนะครับผม เพราะว่ายิงเล่นที่บ้านผมไม่อยากติดบอร์ดนะครับผม มีเสียงตุลุงตุลุง ก็เดี๋ยวผมจะฝังบอร์ด ตัวของผมจะใส่ บี อาร์ กลับเข้าไปนะครับผม นี่คือบอร์ด บี อาร์ นะ ปืนเขาตั้งมาไม่เกิน สี่ร้อย นะครับผม ผมก็จะเอา บี อาร์ กลับใส่กลับเข้าไปในปืนนะครับผม ตัวนี้ผมใช้มอเตอร์ของ จี เอ็น จี ตูดส้มอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการเซตปืนแล้วก็เก็บของใส่กระเป๋านะครับผม พัดลมหน่อยนะครับผม ก็ ตอนนี้กำลังรื้อเสื้อเกียร์ของตัวเองนะ ก็เพราะว่านั่นแหละครับผม ก็ขายหมดอะ <laughs> แทบจะ ปืนตัวเองก็นั่นแหละ ขายกินหมด ครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวปั้นใหม่นะ ปั้นกระบอกไปยิงพรุ่งนี้ก็ตอนนี้ผมก็กำลัง fitting นะครับผมก็คือเปลี่ยน หัวลูกสูบ เอส เอส นะครับผม กระบอกลมสแตนเลส แล้วก็เดี๋ยวเอา บี อาร์ ลงนะครับผม ก็โอเค ก็ค่อยๆอัปเดตกันนะ โอเค ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ ตีห้าห้าสิบเก้านะครับ จะหกโมงก็ ผมก็เก็บของละ ก็เซตปืนยาวครับ เอ็ม เค สิบหก จัดใส่กระเป๋าไป มีปืนสั้นไปสองกระบอกครับ ก็มีอัดลมโตเกียวมารุอิกับ อัดแก๊สนะครับผม เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ เวสครับผม แล้วก็ เสื้อแขนยาวนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่กทมเลยนะครับผม เดี๋ยวผมออกจากบ้านก่อน โอเคครับผม อ่าสวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับผม ผมอาจจะไม่ค่อยได้ตอบลูกค้านะครับผม เนื่องจาก แผ่นไปกล้องแผ่น ครับผม ตอนนี้อยู่งานอ่ามาถ่ายงานครับผม งาน SPD ครับผม ของช่อง SPD.NO หนึ่งครับผม ก็เป็น งานของ Free Fire ครับผม ก็มาเล่น BBGUN กันครับ ตอนนี้ก็ไม่ว่างนะครับผม ก็เดี๋ยวบรรยากาศเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ชมเพิ่มเติม ตอนนี้ร้อนมาก ได้ยินปะ ไม่กล้องอะได้ยินไหม เออหยุดดิ อ๋อสวัสดีเพื่อนๆนะครับผม ก็ วันนี้มาถ่ายงานนะครับผมให้กับช่อง SPD.NO หนึ่ง นะครับผมก็ อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ พระรามพระรามเก้าหรือพระรามเจ็ดเนี่ยไอผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมเป็นคนชัยนาทนะ อ่ะเดี๋ยวก็ให้มาดูความสวยงามครับนี่นะ โอ้โหยังสวยเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลองเปิดกล้องหลังให้เพื่อนๆดูนะครับผมอ่าโอเค นี่นะครับผม สถานที่ก็คือเป็นอ่า เป็นโรงแรมนะครับผมเป็นโรงแรมร้างนะครับผมตรงนี้ก็เอ่อมีการเช็ดอ่าทุยเซตบังเกอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าเป็นฉากๆไปนะครับผม นี่นะ มีทางขึ้นคืออ่าอะไรที่เป็นด้ายสีเหลืองนะตรงนั้นน่ะคือสามารถเล่นได้หมดนะครับผมก็ภารกิจวันนี้นะครับผม SPD นะครับผมก็จะบุกไปช่วยทีมงานของเขานะครับก็คือพวกผมเนี่ยจับทีมงานของเขาไว้เป็นตัวประกันนะครับผมก็จะมีอ่า อ่าชื่ออะไรนะ น้องคิมไลท์อ่าแล้วก็มีน้องคิมไลท์มีน้องอุ๋งอิงอุ๋งอิงหรืออุ๋งเอิงนี่แหละผมไม่รู้จักแล้วก็อ่าน้องผู้หญิงอีกคนนึงนะครับผมก็ อ่า ก็นั่นแหละนะครับผมพวกสไปซ์เขาก็เป็นพระเอกนะครับผมพวกผมก็เป็นเป็นผู้ร้ายนะครับผมก็ตามสเต็ปครับ <laughs> ผู้ร้ายก็สู้พระเอกไม่ได้ นะครับผมก็โอเคนะครับผมเล่นสนุกโอ้โหตรงนี้ขี้หมาเต็มเลยเพื่อน อ่ะนะครับผม ครับผมนี่ก็เป็นการ ดวลกันนะครับผม นี่มาแล้ว
เฮ้ยยังโอ้ยสงครามอะไรเนี่ยคุยกันโอ้โหจบแล้ว
ครับผม ก็ อ่า หลายคน นะครับผมที่ถามว่าวันนี้ไปไหนนะครับผมทำไมไม่ตอบลูกค้าเลยนะครับผมก็ อ่าให้ดูบรรยากาศ นี่ครับผม วันนี้มาถ่ายงานอ่ากับสไปซ์นะครับผมสไปซ์ SPD.NO1 นะครับผมก็ ก็เลยไม่ว่างนะครับผมทำงานอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวจะทยอยตอบลูกค้านะครับผมก็ตอนนี้ไม่ว่างจริงนะครับผม ก็โอเคนี่นะบรรยากาศนะครับผมก็มีมีสิบทีมนะครับผมทีมละสิบคนก็ เอ่อเก้าสิบคนนะครับรวมทีมของสไปซ์ด้วยก็ปัด ปัดไปนะครับผมเป็นเป็นสิบแต่สไปซ์เนี่ยก็คือเอ่อมีคือเขาไม่ยิงเราอะเราเป็นร้อยสไปซ์สไปซ์อยู่สี่คนนะครับผมโอเค อันนี้ผู้กำกับนะครับผมเขาก็
เขาเขาบุกมาทางนี้ใช่ไหมก็โยนไปข้างหน้า ใช่ครับโยนซ้ายขวา ถ้าถ้าถ้าโยนเยอะครับภาพมันจะไม่เห็นเอาแค่แบบทีละข้างละอันพอครับแล้วเหมือนเราตอนล่นถอยลงมาใช่ไหม ก็โยนมาข้างหน้าประตูอีกทีแล้วถอยเข้าไป มันว่าคล้ายๆแบบเขาเริ่มมาประชิดเราอะแล้วก็ถอยแล้วแบบพรางตัวถอยไปอีกทีนึงถ้าเราปลายเยอะครับกล้องมันมองไม่เห็นเลย ใช่ครับทีละลูกเป็นลูกก็ได้ครับพอดูเห็นมันควันมันจางแล้วปุ๊บเราก็โยนใหม่ทีนึงแล้วก็สลับซ้ายขวาก็ได้ มาก็ได้ครับมาใครได้ ยิงกระจกก็พอยิงหลอดไฟอ่ะ เพราะบางทีเราเอาไว้ถ่ายใช้ถ่ายงาน ครับบางทีแบบมันเป็นสถานที่เข้าถ่ายงานต่อ ยิงอันนี้ว่าพวกกระเบื้องอะไรมันแป้งแป้งยิงถังยิงอะไรพวกเก้าอี้อะไรเงี้ยบังเกอร์ ยิงอัดขู่ไว้เลย แต่ว่ายิงแบบถ้าใกล้ๆยิงแบบเฉียดไปก็ได้ มันต้องโดนตัวใกล้ๆอัดเข้าไปเลยฝั่งนั้น ฝั่งนั้นเขาก็เหมือนว่าเขาท้ายแล้วเพราะ sniper ทั้งสามตัวกว่าจะถือว่าลำบากแล้วเพราะตรงนั้น sniper มีกล้อง GoPro มีอะไรติดอยู่ข้างหน้าไง
คนถือคนถือสไนนี่มีแต่อายุทั้งนั้นเลย
แต่ละคนนี่ไม่ไหวเราดูแล้วมันหนักโคตรเลย มีมี เอ็ม โฟร์ อยู่แค่สี่กระบอกเองที่เหลือตากล้องอีกสองคนก็เป็นปืนพก อัดแก๊สอ่ะไม่ทันอะไรไม่ทันได้ยิงหรอกเห็นมาขู่ แต่ทีมหนุมานน่าจะยิงจริง
เขาใช้ปืนจริงกัน
เขาไม่เป็นไร
ยิงแล้วเสียงดังๆอ่ะปังปังปัง
เขายิงจริงได้อยากให้เขาใช้กระสุนจริงพอ
โอ้เขาหาเป้าซ้อมอยู่พอดี
เดี๋ยวพอพอเขามาปุ๊บใช่ไหมเราไม่ยิงใครนะยิงแต่หนุมานคนเดียวเลยนะ
ไม่รู้อ่ะ ลงมาคนเดียวเลย
กลับบ้านไปฝุ่นเต็มตัว
เจอกระสุนฝังเป็นรังผึ้งเลย ครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับผมวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับผมก็สาเหตุที่วันนี้ผมไม่ได้ตอบแชทลูกค้าหรือตอบช้ามากๆนะครับต่างจากเวลาปกตินะครับที่ลูกค้าทักมาไม่ถึงห้านาทีผมตอบเลยนะครับสาเหตุก็เพราะว่านะครับผม นี่นี่นี่ทีมไลท์นะครับผมกับนางเอกก็คือ ผม ไปถ่ายนะครับผม คลิปนะครับผมกับช่อง เอส พี ดี มานะครับผมก็ไปเล่น BBGUN กับช่อง SPD มานะครับ SPD โน้หนึ่งก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่มีเวลานะครับที่จะตอบลูกค้าเดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพตอนนี้นะครับก็พระรามเก้านะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปแวะเยาวราชไปกินข้าวก่อนนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้นะผมตอบแน่นอนนะครับแล้วคลิปที่ผมไปถ่ายกับ SPD มาจะเป็นยังไงเพื่อนๆก็ไปดูที่ช่อง SPD ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมช่างนันแอร์ซอฟต์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กันที่เยาวราชครับผมนี่ อันนี้คือผมมาครั้งแรกนะเพื่อนๆก็มาถ่ายอ่าถ่ายคลิปกับช่อง SPD นะครับผมก็เลยอยู่ตรงพระรามเก้าเนี่ยครับผมก็เลยแวะมานะครับผมโอเคไปเลย ครับผมก็นี่คือบรรยากาศนะครับผมถนนคนเดิน ใจกลางกรุงนะครับผม อ่าเยาวราชเลยครับผมก็วันนี้แอบหนีลูกค้ามานะครับผม ไม่ได้ตอบแชทใครเลยด้วยซ้ำ หนีมาเที่ยวเยาวราชแล้วครับผม โอ้ยผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนั้นเพื่อนอาจจะดูแบบว่า เหมือนมันนอกเข้ากรุงหน่อยนะครับผม อันนี้เป็นครั้งแรกของผมจริงอ่ะ อันนี้คือร้านยาจีนครับผมอ๋ออาจิกเขาก็นั่งอยู่ ครับผมโอเคก็ตอนนี้โควิดกลับมาระบาดอีกแล้วเพื่อน ก็ใครมาเที่ยวต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพื่อน โอ้ยดูร้านตรงนู้นนะครับผมคนอย่างเยอะร้านอะไรวะ ลงไปดูที่เขารอกินอะไรกันนะ ที่ผมงงคือคนจีน ข้ามน้ำข้ามทะเลมานะเพื่อนอันนี้คือผมผมงงนะ เพื่อมาเที่ยวย่านคนจีน เออแปลกดีแปลกดี ว้าว